สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สี่ เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด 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 เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สี่ หก เจ็ด นะคะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ หก เก้า เก้า หก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สอง สี่ หก สี่ สี่ หก แปด สี่ หก ได้เนาะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ หกกับเจ็ด เก้ากับศูนย์ หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ นะคะ จับคู่ก็หกศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ก็หก เจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สองแนวทางนี้ หก เจ็ด เก้า มาเหมือนกันนะคะ ต่างกันแค่สี่กับหกเนาะ ก็สี่หกศูนย์เนอะ หกเจ็ดเก้า สี่หกศูนย์ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ